ที่คุยด้วย กับลูกกับแม่แม่ชีอะไร
ไม่สีอะไรไม่รู้
เดี๋ยวนะช่วงนั้นเราไปลูกเณรไปธุดงค์ใช่ไหมที่เจอแม่ชีใช่ไหม
วัดพระนั่งพระนอน
ที่ไหนนะลูก
วัดพระนั่งพระนอนเป็นวัดพระธาตุพนม
พระนั่งพระนอน
วัดพระนั่งพระนอน
แล้วก็มีวัดหลวงพ่อโย่นะแต่มันเป็น เจดีย์นะ เพิ่นสร้างอันนั้นพร้อมสร้างหยังบุ
แล้ว
แต่เจดีย์นี่สูงเพราะว่ามันใกล้กับภูลังกา
อ๋อไปกับภูลังกา
สวยไหมลูก
ถ้ามองจากภูลังกานี่มันข้างบนสุดนะมันมองจากเจดีย์นะตรงภูลังกามันจะข้างบนสุดมันจะเป็นแสงรุ้งสีรุ้งสลับสีสลับสีนะไปเรื่อยๆพอตี 3ไฟมันก็จะดับไปหมดเลย มองเจดีย์เนี่ยไฟมันจะดับไปเลย เพราะว่ามันมีแสงโซลาร์เซลล์ให้อยู่แล้วแสงโซลาร์เซลล์
แล้วลูกเห็นผีตรงไหนอะเห็นผีที่ไหนอะ
วัดพระธาตุพนมไม่ใช่วัดหลวงพ่อโย่นะ
อ๋อเห็นที่วัดพระธาตุพนม
แต่อยู่ไกลอยู่นะประมาณ 2-3 โลอยู่ไกลกันอยู่วัด
เห็นลักษณะเป็นยังไงคะแม่ชี
ไม่ใช่แม่ชีเป็นโยมผู้หญิง
อ๋อเห็นผีโยมผู้หญิง
ชุดขาว
นะชุดบ่แม่นชุดเห็นสีดำร่างเป็นร่างกาย
ลักษณะคือเป็นสีดำแต่รู้ว่าเป็นโยมผู้หญิง
เพราะว่าเห็นเป็นผมยาวอยู่แวบๆ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาเป็นผีเขาหายไปเลยเหรอ
ก็ตกใจก็หายวับเลย
เก่งนะเนี่ยลูกกลัวไหม
ก็ตกใจ
อ๋อตกใจนิดนึงว่าคืออะไรใช่ไหม
อืม
แต่ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรใช่ไหมลูก
อืม
เก่งเก่งเก่งแล้วเราทำไงต่อพอเราเห็นผีงั้นแล้ว
ก็เดินมาหาแม่ชี
ดัง
เดินมาหาแม่ชีนะ
ลูกเดินมาหาแม่ชี
หามาถามเพิ่นว่าบอกเพิ่นว่าเห็นแล้วก็บอกอาจารย์บอยมั้งแต่ตอนนี้เพิ่นสึกไปแล้วบวชได้13 พรรษาสึกไปแล้ว
เรื่องแม่เรื่องผีผู้หญิงนั้นจบไปแล้วเห็นแค่นั้นก็จบไปแล้วเนาะ